ปลาหมึกเปลี่ยนสีได้ยังไง ในโลกใต้ทะเลอันลึกลับ มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีเวทมนต์ติดตัวอยู่ มันสามารถเปลี่ยนสีผิวได้ในพริบตา ซ่อนตัวแนบเนียนกับพื้นทราย หรือกระพริบแสงสว่างราวกับหลอดไฟ สัตว์ตัวนี้คือปลาหมึก นักพรางตัวขั้นเทพแห่งท้องทะเล แต่เบื้องหลังความสามารถอันน่าทึ่งนี้ไม่ใช่เวทมนต์ มันคือผลลัพธ์จากวิวัฒนาการที่ซับซ้อน ความอัจฉริยะของระบบประสาท และโครงสร้างพิเศษในผิวหนัง วันนี้มีนาอยากชวนคุณมาทำความเข้าใจว่า ปลาหมึกเปลี่ยนสีได้ยังไง แบบง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง ก่อนอื่นต้องรู้จักกลไกพื้นฐานของสีในธรรมชาติ โดยทั่วไป สีของสัตว์เกิดจากเม็ดสีในเซลล์ หรือโครงสร้างที่สะท้อนแสง แต่ปลาหมึกไม่ได้มีแค่เม็ดสีอย่างเดียว มันมีทั้งโครมาโตฟอร์ อิริโดฟอร์ และเลียวโคฟอร์ ซึ่งทำงานร่วมกันเป็นชั้นๆ โครมาโตฟอร์เป็นเซลล์ที่บรรจุเม็ดสีเอาไว้ เมื่อกล้ามเนื้อรอบๆหดตัว มันจะดึงให้เม็ดสีแผ่ออก ทำให้มองเห็นสีชัดขึ้น ถ้าเซลล์คลายตัว เม็ดสีก็หดกลับ สีจะจางลง ซึ่งแค่จุดนี้ก็น่าทึ่ง เพราะการควบคุมกล้ามเนื้อแบบละเอียดขนาดนี้ ต้องอาศัยระบบประสาทที่ไวและแม่นยำมาก นอกจากนั้นยังมีอิริโดฟอร์ ซึ่งเป็นเซลล์สะท้อนแสง มันไม่ได้มีสีในตัวเอง แต่จะสะท้อนแสงออกมาเป็นสีรุ้ง ขึ้นอยู่กับมุมแสงที่ตกกระทบ บางตัวสามารถควบคุมการหันของโครงสร้างในเซลล์เหล่านี้ได้ ทำให้สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้อย่างละเอียด ผลคือ ปลาหมึกสามารถเปลี่ยนจากสีเข้ม เป็นแวววาว หรือสว่างสดใสได้ในพริบตา ส่วนเลียวโคฟอร์จะช่วยกระจายแสงโดยรวม เป็นเหมือนฉากหลัง คล้ายจับกระดาษฟอยล์สีขาวที่อยู่ด้านล่าง เพื่อช่วยเสริมให้สีจากเซลล์อื่น ๆ เด่นชัดขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงกลไกในระดับผิวหนัง คำถามต่อมาคือ ปลาหมึกใช้ส่วนไหนควบคุมมัน คำตอบก็คือ ระบบประสาทของปลาหมึกนั้นน่าทึ่งมาก สมองของมันมีโครงสร้างซับซ้อน และมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ หนวดแต่ละเส้นของปลาหมึกมีปมประสาทควบคุมตัวเองได้ เรียกได้ว่าปลาหมึกมีสมองย่อยกระจายอยู่ในร่างกาย และมันสามารถสั่งให้เซลล์เปลี่ยนสีเฉพาะบางจุดได้ โดยไม่ต้องให้สมองส่วนกลางสั่งทั้งหมด ด้วยความสามารถนี้ ปลาหมึกบางชนิดสามารถแสดงสีแตกต่างกันในด้านซ้ายและด้านขวาของลำตัวในเวลาเดียวกัน ฝั่งหนึ่งอาจพรางตัวกับพื้นทะเล อีกฝั่งแสดงสีข่มขู่ศัตรู หรือสื่อสารกับเพื่อนร่วมสายพันธุ์ การเปลี่ยนสีของปลาหมึกจึงมีมากกว่าการพรางตัว มันยังใช้ในการสื่อสาร บอกอารมณ์ เช่น ความกลัว ความโกรธ หรือช่วงผสมพันธุ์ มีการบันทึกว่าปลาหมึกบางตัว เปลี่ยนสีหน้าเหมือนขมวดคิ้ว เมื่อรู้สึกถูกคุกคาม หรือกระพริบแสงเป็นจังหวะเมื่อต้องการแสดงอาณาเขต ความสามารถนี้ยังพัฒนาแตกต่างกันในแต่ละสายพันธุ์ ปลาหมึกยักษ์ ออกโตพัส มักใช้เพื่อพรางตัว ปลาหมึกกระดอง คัตเทิลฟิช ใช้เพื่อสื่อสารและแสดงอารมณ์ ส่วนหมึกสาย สควิด หลายชนิดสามารถเปลี่ยนสีได้เร็วมาก ถึงขั้นใช้เป็นภาษากายใต้ทะเลเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตาม ยังมีอีกคำถามหนึ่งที่น่าคิด ปลาหมึกมองเห็นสีได้ไหม ผลการวิจัยล่าสุด พบว่าปลาหมึกไม่มีการรับรู้สีแบบที่ตามนุษย์ทำได้ แต่พวกมันสามารถรับรู้ความต่างของแสง ความเข้ม และมีวิธีการแปลผลทางสายตาแบบซับซ้อน บางทฤษฎีเชื่อว่า พวกมันใช้รูปร่างของม่านตาที่ผิดปกติ เพื่อช่วยรับแสงสีที่แตกต่างกัน และอาจมีการแปลข้อมูลภาพร่วมกับข้อมูลจากผิวหนังที่ไวต่อแสงด้วย ฟังดูเหมือนปลาหมึกมีผิวหนังที่มองเห็นได้ และใช่ค่ะ มันมีเซลล์ที่ไวต่อแสงกระจายอยู่บนผิว ช่วยให้ร่างกายมันตอบสนองกับสภาพแสงโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านดวงตาเสมอไป ทั้งหมดนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าปลาหมึกไม่ได้เป็นแค่สัตว์ที่มีร่างกายยืดหยุ่น แต่มันยังมีระบบประสาทซับซ้อน มีวิธีสื่อสารผ่านสี มีอารมณ์ และสามารถควบคุมร่างกายได้ในระดับที่ซับซ้อนกว่าสัตว์อื่น ๆ อีกมาก หลายคนอาจเคยมองข้ามปลาหมึก เพราะเห็นมันในจานอาหาร แต่เบื้องหลังรูปร่างประหลาดนั้น คือหนึ่งในสัตว์อัจฉริยะของโลก และการเปลี่ยนสีคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นทั้งวิวัฒนาการ ความสามารถในการเอาตัวรอด และความซับซ้อนของชีวิตใต้ทะเล แล้วคุณล่ะ เคยสังเกตปลาหมึกตอนเปลี่ยนสีไหม คิดว่ามันแค่พรางตัว หรือกำลังสื่อสารบางอย่างกับเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะคะ